ท่านก็ได้พูดถึงกรณีที่คณะกรรมาธิการงบประมาณได้พิจารณางบประมาณในปี หกเจ็ด เสร็จเร็วขึ้นกว่าเดิมถึง สาม สัปดาห์เลยนะครับนายกบอกว่าเป็นเรื่องดีครับที่ตนได้พูดในเวทีดังกล่าวว่าเรายังไม่มีการใช้งบประมาณเลยพูดง่ายๆก็คือเนี่ยแหละฮะณปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยแต่ว่ากรอบวงเงินที่เราใช้กันเนี่ยเป็นกรอบวงเงินของงบประมาณปีที่แล้วของปี หกหก นะครับท่านผู้ชมฮะแล้วก็มันเป็นอีกหนึ่งสาเหตุหลักเลยแหละฮะ ที่ทำให้ จี ดี พี หรือว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจของปี หกหก ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหตัวเลขมันมันไม่ดีเลยอะฮะเพราะว่างบประมาณในการใช้จ่ายเนี่ยมันไม่ได้ตรงต่อสถานการณ์ที่จะไปแก้ไขอะไรได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เองเนี่ยโอเคกระบวนการเนี่ยนายกรัฐมนตรีท่านก็บอกว่ามันผ่านในคณะกรรมาธิการแล้วแล้วเดี๋ยวก็ต้องมาอภิปรายกันต่อเนี่ยนะฮะแต่คาดว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยน่าจะเสร็จได้ในประมาณวันที่สองเมษายนนะครับคาดว่าน่าจะจบได้ครับซึ่งก็จะได้ใช้งบประมาณได้เร็วขึ้นส่วนมีการเผื่อเวลาไว้หรือไม่นะครับถ้ากรณีว่าฝ่ายค้านจะยื่นญัตติอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติรวมถึงญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีท่านก็บอกว่าก็ต้องว่ากันไปตามกฎถ้ายื่นมาฝ่ายบริหารก็มีหน้าที่ต้องตอบนะครับส่วนฝ่ายนิติบัญญัติก็มีหน้าที่ออกกฎหมายหรือตรวจสอบฉะนั้นยืนยันไม่ได้มีปัญหาอะไรก็จะเดินหน้าทำงานต่อไปครับ